ผู้ชายก็คือช้างเผือกไงช้างเผือกของเมืองเชียงใหม่
เหมือนอยู่ต่างประเทศไม่เหมือนอยู่เมืองไทยอ่ะ Nuania สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania เย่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 วันนี้นะคะเนี่ยอยู่ที่ ตอนนี้นะคะเนี่ยเพิ่งขับรถมาถึงเชียงใหม่เลยนะคะทริปนี้เราขับรถกันมานะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะ3 ทุ่มแล้วตอนนี้นะเราอยู่กาดหน้ามอเชียงใหม่นะคะทุกคนแล้วก็ฝนตกด้วยแต่ว่ามาถึงปุ๊บก็กินก่อนเดี๋ยววันนี้มาดู vlog กันนะคะว่าไปเชียงใหม่นี่จะไปที่ไหนบ้าง
หิวมากตอนนี้หิวมาก
วันนี้เนี่ยกับตัวเหมือนใส่เสื้อคู่เลยนะเสื้อสีเดียวกัน
ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคนสั่งยำไปแล้วเยอะมาก
สนุกแน่เชียงใหม่ทริปนี้5 วัน 4 คืนลุย จะบอกว่าสั่งน้ำผลไม้สกัดเย็นมาเป็นแบบขวดแบบนี้แบบ amazing for me I love 49 บาทชิมก่อนว่าแจ่มไหมนะคะ ของจริง ชอบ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 
นี่
เอาจะกินยำโชว์หนึ่งคำ กินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวไปลุยกาดกัน กินเสร็จแล้วตอนนี้มาเดินหน้ามอค่ะ
หลังจากอิ่มแล้วเราก็จะไปเดินชมตลาดที่แบบพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้แต่ตอนนี้คือน้ำแฉะมากเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเนาะ
เรามากับฝน
ฝั่งนี้เสื้อผู้ชายเยอะมากเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชุดกันก่อน ตอนนี้เรากำลังเลือกกระเป๋านะคะ น่ารักมากทุกคนเราแบบเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาอะไรดีสีเขียวหรือสีฟ้าดี
ฉันว่าสีฟ้ามันใหญ่กว่าสีเขียวมันเล็กไปหน่อย
เอานี้ละกัน ได้เสื้อมาอีกตัวทุกคนมันน่ารักมากช่วงนี้เนี่ยกำลังชอบแบบเสื้อผ้าพาสเทลลายสก๊อต
เอออันนี้ได้
เสียดายเป็นผูกถ้าเกิดไม่ใช่ผูกแบบเป็นกอกอะเราจะเอาไว้นะอันเนี้ยดูเดรสเขาก็จะเรียงแบบนี้ สวยมากเลยจ่ายตังค์กัน ทุกคนเราได้ร้านนี้อีกแล้วตอนแรกเราดูสีม่วงโอ้ว่าสีขาวสวยกว่า230สวยสวยสวยเอาเลยเฮ้ยกางเกงน่ารักมากเลยอะกางเกงของเมสซี่อะ
เออได้นะ
เอาตัวนี้แล้วกัน ทุกคนเราเห็นเสื้อหนึ่งน่ารักมากเป็นเสื้อแบบท้องฟ้าและถูกมากด้วยแค่450แต่เราใส่ไม่ได้มันใหญ่ไปสำหรับเราก็เลยบ่นกับตัวว่าเนี่ยถ้ามีแฟนจะซื้อให้แฟนใส่ละตัวบอกว่าซื้อให้กูสิสวยมากทุกคนตัวนี้อยากได้อะตัวใส่แล้วเกาหลีมากซื้อเร็วซื้อเลย
ที่จริงกูชอบสีน้ำตาล
อันนี้สวยกว่าใส่แล้วหล่อเลยชอบมากทุกคนน่ารักมากแล้วแค่แบบ450ถูกมากเรามาซื้อหม่าล่ากินยามดึกกันนะคะทุกคนเราช่วยพ่อค้าปิ้งด้วยค่ะ
หิว
มาเชียงใหม่ต้องกินแล้วค่ะหม่าล่าเพราะว่าหม่าล่าเยอะมากโอ้โห สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้เนี่ยอยู่ที่คอกม้าเดี๋ยวจะพาไปดูม้านะคะทุกคนเราจะเสียงดังมากไม่ได้เดี๋ยวน้องม้าตกใจ รู้สึกถึงแบบความเหนือที่แท้จริงนะคะตื่นเช้ามาแล้วแบบอยู่ในบรรยากาศแบบร่มรื่นรู้สึกดีมากเลยเนี่ยแบบรักธรรมชาติม้าสวยมากๆเลยทุกคนเนี่ยเป็นคนชอบม้ามากๆเลยนะกลับกรุงเทพไปอะว่าจะไปแบบเรียนขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนี่ยชอบม้าเดี๋ยวพาไปดูม้าก่อน สนุกอะชอบ ฉันรักม้าคนนี้เหมือนจะชอบกินเนี้ยนะเพราะว่าเหมือนกันเป็นฝาแฝดกันพี่โฟคะไหนบอกสิว่าที่นี่ชื่ออะไรอยู่แถวไหน
น้องตัวเนี้ยจับได้
ที่นี่ชื่อ My Stable สารพี
เทล
ม้า friendly ด้วยเมื่อกี้เนี่ยจับ
ใช่ทีเดินมาเลยเดินมาหาคนเลย
ใช่ม้า friendly มากๆเลยเพราะว่าเป็นม้าอุ้มบุญ
มาอุ้มบุญคือ
ดูสิโอ้ยแต่น้องจะกินเสื้อเนี่ย ชอบมากด้วย
เฮ้ยดมใหญ่เลย
อย่าอายอายนะ
ดมใหญ่
ทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่คาเฟ่ค่ะทุกคนตาดา จะถ่ายรูปให้หนำใจเลยค่ะบอกเลยว่าเนี่ยเก็บกดมากในการถ่ายรูปเพราะเนี่ยอยากถ่ายรูปแบบมาหลายวันแล้วไม่มีรูปลงไอจีมานานแล้วอ่ะทุกคนคือแบบอยากมีรูปลงแบบไปคาเฟ่บ้างทุกวันนี้ลงแต่รูปแบบทำงานอยู่บ้านทำงานทำงานทำงานวันนี้ต้องได้รูปดีๆลงไอจีสัก1,000 รูปค่ะทุกคนอาหารมาแล้วอาหารน่ารักมากๆเลยไปดูบรรยากาศร้านกัน ตัวบอกว่าให้ถ่ายตอนกินโชว์ด้วยแต่กินโชว์ซิอร่อยไหม
อืม อร่อยอร่อย
วันนี้ชอบอันนี้นมคาราเมล
อัน
อร่อย I love caramel
อ่ะหนึ่ง
อะไรอยู่ ไม่มึงต่อเอาเข้าไปทางอันดิ
เนี่ยก็ไปทางอันดิ
เดี๋ยวก่อน
มันก็ไข่ธรรมดาตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วพวกเรามาร้านนั่งชิลที่ดังที่สุดในเชียงใหม่นั่นคือ
ท่าช้างค่ะตอนนี้ 6:30ค่ะ
จะบอกว่าเอาตัวยากมาก6:30เนี้ยคือเนี้ยพวกเนี้ยไม่ได้แบบมาเอาโตนะพวกเนี้ยจ่ายค่าจองแล้วก็มาเอาต่อทุกคนรู้ว่าท่าช้างแบบเอาตัวยากมากก็เลยจ่ายค่าจองให้คนไปจองนะคะแล้วก็ จะบอกเชียงใหม่มาล่าเยอะมาก
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในท่าช้างแล้วนะแต่ว่าเนียออกกล้องมากไม่ได้นะเพราะว่ามันจะเป็นแบบช่วงกลางคืนแล้วกันเราก็จะรับหน้าที่ต่อ
ออกได้แต่ว่าให้ตัวพูดดีกว่า
คือบรรยากาศร้านโอเคนะแต่ว่าเรื่องแบบเพลงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
ว้า
ทุกคนฮะจะบอกว่าตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่พักแล้ว ทีเนี้ยแบบเราไม่กล้าขับรถขึ้นเองเพราะทางมันชันมากอ่ะให้ดูทาง
อุ้ย เราเลยนั่งกระบะ
อันนี้คือเขาคิดจะกูดปะ
ให้ดูทาง เราเลยต้องแบบนั่งกระบะที่เขามารับอ่ะทุกคนดูหันไปดูทางนู้นหันไปดูทาง
ชันมาก นู่น
มันแบบสุดๆอ่ะ
ให้ดูเราอยู่บนดอยตอนนี้นะคะเราอยู่บนดอยม่อนแจ่มทุกคนอยากจะบอกว่าเมื่อคืนไปเที่ยวมาแบบสุดเหวี่ยงมากแล้วก็สมองเนี่ยไปหมดแล้วตอนนี้อยู่ที่ดอยม่อนแจ่มนะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็เราจะกินหมูกระทะกันกางเต็นท์แคมปิ้งบนดอยแล้วก็กินหมูกระทะจะบอกว่าขึ้นกระบะก็สนุกแล้วอะนี่ดูของกินเราก่อน เมื่อวานนี้เราไปเที่ยวผับใช่ปะก็จะบอกว่ารู้สึกมันยังไม่ถึงเชียงใหม่เลยอะรู้สึกมันยังอยู่กรุงเทพอยู่เราก็เลยจัดให้ด้วยการขึ้นดอยจ้ารู้สึกว่าถึงเชียงใหม่แล้วจ้า หมูกระทะมาแล้วเรากินหมูกระทะกลางเขากลางดอยตอนนี้เรานั่งกินหมูกระทะเรามีกำลังเสริมไหมนะเราไม่ได้อยู่แค่4 คนเหมือนเมื่อวานแล้วนี่เรามีแก๊งสาว
เออ
เพื่อนกับตัวนะคะมาเป็นกำลังเสริม feel good มาก
เออ
เราจะมารีวิวท่าช้างเมื่อวานนี้นะคะเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้รีวิวไว้เนื่องจากว่าภาพตัดนะคะอ่ะพูดค่ะ
ก็สนุกดี ผู้ชายก็คือ เอ้ย ผู้ชายมาถึงก็รีวิวผู้ชายก่อนเลยเหรอ เพลงรู้สึกว่าเพลงก็งานดีเล่าราคาถูกและเมาจริง
จริง แล้วถูกจริงใช่
และเมาจริง ไปกัน4คนกินไป5 เหยือก
แต่สุดท้าย
เชื่ออะไรนะ แสงสุดท้ายสุดท้ายจริง
อร่อยสุด แต่สุดท้ายอร่อยสุด
คือออกจากร้านปุ๊บตัดเลย
ชื่อตอนเข้าไปผับอะมันแบบเหมือนสวนสนุกอะทุกคนทางเข้าแบบ
ใช่
นึกว่าสวนสนุกเอาจริงปะเหมือนงาน EDM คือแบบงานแบบ Water Sonic Feel เหมือนมากบรรยากาศนะแต่ว่า
แล้วเข้าไป
มันคือผับเพลงจะถูกใจชาว
มันไม่โฟกัส
TikTok ทุกคน
เออ
เพลงแบบ
ผู้ชายก็คือช้างเผือกไง
อืม
ช้างเผือกของเมืองเชียงใหม่
มาถึงตัวใหญ่นะ
เออ ตัวใหญ่ด้วยขาวด้วยอะไรด้วยเนาะ
เหยียบหนึ่ง
ตัวชอบแต่ว่าเนี่ยไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันไม่มีผู้ชายเกาหลี
อือหือ
ถ้าอยากรู้ให้ไปลองเองด้วย
ทุกคน
20 บาท
นี่คือน้ำเงี้ยว
เอ้ย คนมันแบบเยอะแล้วมันน่ากินมาก
มัน20 บาทอะตอนแรกเราสั่งมาว่าจะกินด้วยกันแต่ปรากฏว่ากระตู้บอกว่าเอา2เลยจ้า
เพราะว่ามัน20 บาท
ทำไมมันถูกเหรอ
เออถูกมาก
จริงเหรอ
เนี่ยเคยกินอาหารอะไร20
น้ำเงี้ยว
บาทบ้าง
ฉันเคยกินในร้านปลาน้ำเงี้ยวตอนเด็กถ้วย10 บาทจ้ะ
20 ปี
<laughs> ตอนนี้นะคะเป็นวันใหม่แล้วเรากำลังจะขับรถไปถ่ายรูป ตอนนี้ถึงแล้วนะคะนี่คือบ้านของเราเองค่ะหน้าบ้านเรามีน้ำพุด้วยนะคะ อันนี้คือคนตัดสวนของเราเองค่ะอันนี้คือคนขับรถค่ะ
สวัสดีค่ะ
หยอกเล่นนะคะจะไปถ่ายรูปที่มันเป็นแบบว่าต้นไม้เขียวๆข้างในอ่ะเอาดอกไม้มาเผื่อด้วย คาเฟ่น่ารักมากทุกคนเป็นแบบ feel แบบผู้ดีอังกฤษ นี่ต้องดู เวลาเดินแบบพูดที่อังกฤษเดินเข้าสวนปะ คอนเทนต์วันนี้นะคะเราจะถ่ายรูปกับไก่นะคะถ่ายรูปกับไก่ได้อยู่
อุ้ยได้ไงอุ้ยไก่เต็มเลย
เร็วรูปไก่ถึงแล้วสวยมากเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยไม่เหมือนอยู่เมืองไทยอ่ะถ่ายรูปเสร็จแล้วค่ะ
ทุกคนจะบอกวิวที่นี่สวยมากแต่ถ้ามีคนอ่ะถ่ายรูปติดคนแล้วมันจะไม่ได้เราก็ต้องไปลบเอาเองนะ
แต่เราจะไปคาเฟ่ต่อนะคะชื่อคาเฟ่ว่ากลูนเนี่ยอยากไปที่นี่มาตั้งนานละเป็นคาเฟ่ที่แบบเนี้ยมาเชียงใหม่เพื่อคาเฟ่นี้ให้ดูน้องเป็ด
ดีมฝากถือเลย
นี่ถึงแล้วนะคะร้านที่เนียอยากมา ถ่ายรูปน่ารักมากแล้วก็ต่อให้วันนี้วันอังคารนะคะแต่คนเยอะมากทุกคนเบเกอรี่เขาอร่อยมากๆเลยนี่ได้มาแล้วดีใจมากๆเลยอยากมาตั้งนานแล้วอ่ะจะร้องไห้เดี๋ยวพาเข้าไปส่งเพื่อนๆ เห็นไหม แก๊งนั้น
อุ้ยทุกคน
มีการแย่งที่พักกันเกิดขึ้น
ไม่ใช่แย่งที่พักแย่งเตียงทุกคน
คือเชื่อไหมว่าตรงนี้นอนกัน7 คนนะทุกคนโห
เลิศมากถอดรองเท้าหนึ่ง
เนียนอนกับตัวข้างบนตรงนี้
แกในรูปทำไมมันกว้างจัง
แต่มันน่ารักมากเลยนะ
เขาก็ต้องถ่ายมัน
มันเป็น feel แบบ feel เกาหลีมากเลยเราอยู่ที่พักนะคะทุกคนโอ้โห
อุ้ย
นึกว่าบ้านต้นไม้เอาจริงปะ
แล้วมีตรงเนี้ยด้วยอ่ะโคตรดีอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เป็นตะข่ายแบบให้นอนตะข่ายได้ดูดิ
จะโดนปูเลยที่หา
ตรงนี้คือดีมาก
แต่ว่า บนสุดอะสงบสุดแต่ว่าขึ้นยากสุดแค่นั้นเองลงมาฉี่ยากนะวันนี้จะเที่ยวไหนท่าช้างหรือวอร์มอัพกำลังคิดกันอยู่ว่าคืนนี้จะเที่ยววอร์มอัพหรือว่าท่าช้างดีก่อนที่เราจะไปเที่ยวท่าช้างเราจะมากินข้าวที่ฮ้านถึงเชียงใหม่
ทานก็ไม่ได้แพ้นะแค่แบบ
บอกเลยว่าเป็นร้านโปรดของเนีย
มาอันนี้มึงใช้ล่าสุดวะตัว
กินข้าวก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วหิวอาหารเหนือ อ่ะอยู่ท่าช้าง ทางเข้าเหมือนสวนสนุกเลย
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสยาม
ทะเลครับ
วันนี้ก็คือเหมือนเดิมค่ะ น่าจะเมาเหมือนเดิมไปค่ะลุยๆ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้วจะบอกว่าเราถึงที่พักอย่างปลอดภัยแล้วก็ครบทุกคนนะคะตอนนี้เรากำลังเถียงกันเรื่องประเด็นจะกลับกรุงเทพกี่โมงอะไรยังไงดีนะคะพรุ่งนี้จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด
ไม่10 ชั่วโมงนี้คือแวะกินข้าวนะพวกกูแบบ
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะไปละถ้าอยากให้ทำคลิปไปเที่ยวใหม่ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะคะเราจะไปเที่ยวกันบ่อยๆค่ะไปละพรุ่งนี้กลับกรุงเทพละบ๊ายบาย
ดิวออกมายัง